เรามาเทียบให้ฟังครับว่าแล้ว คือเนื่องจากว่ากองทุนรวมวายุภักษ์เนี่ยก็เอาจริงๆก็กึ่งๆเนาะ ผลตอบแทนเนี่ยถามว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใกล้เคียงกับ yield ของพันธบัตรรัฐบาลเลยแต่ upside มันอาจจะขึ้นไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะฉะนั้นพอเทียบกับพันธบัตรแล้วเนี่ยแน่นอนผลตอบแทนพี่กิ๊ก เอ่อมันมี upside ที่สูงกว่าดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลแหละดอกเบี้ยพันธบัตรพันธบัตรรัฐบาลตัวเนี้ยที่เราแนะนำกันตรงเนี้ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีบอกต่อไปว่าเรามีแนะนำตัวไหนอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งตัวที่เราแนะนำเนี่ย range ของผลตอบแทนอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยของกองทุนรวมวายุภักษ์เนี่ย สามถึงเก้า เนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาได้ผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมากหรือน้อยแค่ไหน นะครับก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะฮะเพราะนั้นใครชอบซิ่งหน่อยอาจจะมาที่วายุภักษ์ใครชอบมั่นคงมั่นคงฟิกคงที่ไม่ต้องไปลุ้นว่าจะสามหรือจะเก้าหรือจะห้าหรือจะหกอะไรเงี้ยก็มาที่พันธบัตรรัฐบาลนะครับ การขายคืนก่อนกำหนดทำได้ทั้งคู่ครับ กองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งก็สามารถทำได้ขายคืนได้ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ตัวพันธบัตรรัฐบาลก็สามารถขายตลาดรองได้กับทางสถาบันการเงินแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการขายคืนเนาะแต่การขายคืนเนี่ยความเสี่ยงด้านราคาก็มีอยู่นิดนึงแล้วกันว่าตอนตอนตอนที่นักลงทุนขายคืนเนี่ยในตลาดหุ้นพี่กิ๊กก็อาจจะเจอราคาที่ไม่เท่ากับราคาที่เราซื้อมาตอนแรก นะฮะอาจจะสูงขึ้นอาจจะลดลงก็ได้นะครับในขณะที่พันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหนี้อื่นๆเนี่ยราคามันก็อาจจะขึ้นลงตามอัตราดอกเบี้ยแต่ว่าใครที่ติดตามรายการชมรมหุ้นกู้เรามาตลอดนะฮะเรากำลังอยู่ในไซเคิลดอกเบี้ยที่มันเป็นขาลงเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาพันธบัตรจะลงในอีกหนึ่ง
อืม
สอง หนึ่งถึงสอง สาม ปีข้างหน้า หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากเพราะว่าพอดอกเบี้ยไซเคิลเป็นขาลงเนี่ย ตัวพันธบัตรราคามันก็จะมีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นครับ
ปรับขึ้น ครับ ครับ
ครับ
ผมฝากไว้อย่างนี้นะครับทุกคนจริงๆเนี่ยการลงทุนในวายุภักษ์เนี่ยมันก็คือการลงทุนในหุ้นนั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นรูปแบบของผลตอบแทนความเสี่ยงต่างๆที่เรากำลังจะเทคเนี่ยมันก็คือความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันเป็นคนละ asset class กันถ้าอยากได้ความมั่นคงอยากได้ cash flow ที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอได้ตังค์ชัวร์แน่ๆมี clear cash stream เข้ามา เป็นประจำอันนี้จะเหมาะกับการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลมากกว่าแต่ถ้าสุดท้ายคุณเป็นคนลงทุนเพื่อหาเอาเงินเนี่ยไปให้มันเติบโตเพื่อหาวางหาเพื่อทำผลตอบแทนให้ได้สูงๆเนี่ยแน่นอนว่าผลจากการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันมี upside มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการเลือกทั้งสองอันเนี่ยแล้วแต่ความเหมาะสมกับตัวท่านเองนะครับสิ่งที่ผมอยากแนะนำคือไหนๆวายุภักษ์อะครับมันไม่ได้การันตี
ครับ
minimum ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ด้วยโครงสร้างของมันเนี่ยมันก็แทบจะการันตีนั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะใครซื้อวายุภักษ์ได้นะผมก็อยากให้ซื้อนะครับสมมติเงินลงทุนเราหนึ่งร้อยบาทอาจจะแบ่งไปลงวายุภักษ์จากเมื่อก่อนเราเคยลงตราสารหนี้อย่างเดียวรอบนี้อาจจะแบ่งไปลงทุนวายุภักษ์สักยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ได้แล้วที่เหลือเราก็ลงทุนแบบปกติของเรานะครับ
ครับ อืม ครับ
ฟีเจอร์นี้ดีจริงๆครับที่สำคัญคือมันมีสภาพคล่องด้วย มันไม่ใช่ซื้อเราถือลืม มันซื้อไปแล้วสุดท้ายถ้าวันหนึ่งเราต้องการใช้เงินเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปขายในตลาดได้นะครับการที่กองทุนเข้าไป
ครับ
list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็คือมันจริงๆมันก็คือพวก etf นี่แหละลักษณะมันใกล้ๆกันนะครับ etf ก็คือ Exchange Trade Fund เนาะก็คือกองทุนที่ขึ้นไป list อยู่บนกระดานนั่นเองนะครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นสรุปถ้าผมสรุปจากพี่กิ๊กเนาะไม่ต้องเลือกก็ได้ครับลงมันทั้งสองตัวเนี่ยแหละ <laughs> ถ้าถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็ลงทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าวายุภักษ์หนึ่งก็ขั้นต่ำต่ำมาก ก็แบ่งเงินมาได้นะครับสำหรับใครที่แบบอาจอยากจะให้แบบอ่า
อืม
upside หน่อยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ performance ของเขาด้วยเนาะแต่ถ้าสมมุติเราเราคิดว่าอ่าตลาดหุ้นเนี่ยมันมี upside ก็มาตัวนี้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับ perform อ่าเขาเรียก preference ของแต่ละคนแหละ
ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรายการชมรมหุ้นกู้นะครับ ขอบคุณทุกๆยอดไลค์ ขอบคุณทุกๆยอดแชร์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับพวกเราที่ Finnomena ครับ
เราทำรายการชมรมหุ้นกู้เพื่อให้ความรู้การวิเคราะห์วิธีการคัดเลือกหุ้นกู้เพื่อเป็นประโยชน์กับนักลงทุน
ฝากติดตามพวกเราสองคนได้ในรายการชมรมหุ้นกู้ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มตรง ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ